สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาพระราหูย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีกันย์กันบ้างค่ะ โดยในวันที่ สามสิบ มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ พระราหูนั้นจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ และจะอยู่ไปแบบยาวๆประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยละค่ะ พระราหูนั้นถือเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า มัวเมาทายราหูค่ะ พระราหูนั้นถือเป็นตัวแทนของโมหะจริตนะคะ เป็นเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมา หูเบา บ้ายอ หลงง่าย เชื่อง่าย กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ ชอบอบายมุขทุกชนิดนะคะ ส่วนในด้านดีค่ะ พระราหูนั้นถือว่ามีความรู้เป็นพิเศษกว่าคนอื่นนะคะ ฉลาดทันคนค่ะ ช่างสังเกต ปรับตัวเก่ง ไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายค่ะ แถมยังมีความกตัญญูรู้คุณคนสูงอีกด้วยนะคะ และเมื่อพระราหูเดินจรมาถึงดวงชะตา มักให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวที่พระราหูจะให้คุณนะคะ พระราหูก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์นั้น เมื่อย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณสามปีที่ผ่านมา ชาวราศีกันย์ส่วนใหญ่ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เรียกว่าเปลี่ยนแปลงในระดับเปลี่ยนชีวิตกันเลยล่ะค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็มีการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าเปลี่ยนภูมิลำเนากันเลยหลายท่านก็ถูกเลื่อยขาเก้าอี้ ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกทำให้เข้าใจผิด จนตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หลายท่านก็สูญเสียผู้อุปถัมภ์ สูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรัก หลายท่านก็เกิดผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่จนเข้าหน้ากันไม่ติด ทำให้ชีวิตต้องระหกระเหินในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็มีชาวราศีกันย์บางส่วนค่ะ ที่มีดาวตั้งรับที่ดีกับพระราหูในพื้นดวงกำเนิดในช่วงที่ผ่านมานั้นก็เริ่มที่จะตั้งหลักตั้งตัวกันได้แล้ว หลายท่านก็ต่อสู้ดิ้นรนแข่งขัน จนประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ก็จะได้รับการยอมรับ สำหรับบางคนเนี่ยถือว่ามีเกียรติยศศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา รวมไปจนถึงผลประโยชน์และรายได้ก็มีมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเป็นต้นค่ะ และตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ไปโดยประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะ พระราหูเจ้าเรือนอริค่ะ ซึ่งเจ้าเรือนอรินั้นก็หมายถึงอุปสรรค ปัญหา ศัตรู หนี้สิน รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ จะเดินจรเข้าเรือนมรณะค่ะ ซึ่งเรือนมรณะนั้นก็หมายถึงสุขภาพพลานามัย หมายถึงการพลัดพราก หมายถึงการสูญเสีย หมายถึงมรดกหรือพินัยกรรมนะคะ รวมไปจนถึงการเดินทางไกลค่ะ โดยในช่วงหนึ่งปีครึ่งถัดจากนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ถือว่าดวงชะตาจะดีขึ้นอย่างมากค่ะ ครูท่านว่าดาวเจ้าเรือนอรินะคะ เมื่อเดินจรเข้าเรือนมรณะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ เพราะปัญหาต่างๆ รวมถึงอุปสรรคต่างๆในชีวิตจะได้รับการแก้ไขค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ศัตรูจะแพ้ภัยนะคะ ท่านที่เคยเจ็บป่วยมาก่อนหน้า อาการก็จะทุเลาเบาบางค่ะ หรือว่าสำหรับบางท่านอาจจะหายสนิทกันเลยทีเดียว ท่านที่ขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินมาก่อนหน้านี้ หรือว่าท่านมีหนี้สิน หรือว่าสถานการณ์ ในเรื่องของเงินเงินทองทองไม่ค่อยดีนักในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงหนึ่งปีครึ่งถัดจากนี้ไปค่ะ เรื่องราวและสถานการณ์ทางการเงินของท่านจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษนะคะ เมื่อพระราหูเดินจรมาทับ ถือเป็นเกณฑ์โชคใหญ่ค่ะ ท่านจะได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงคนโสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้คู่อีกด้วยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของข้อควรระวังกันบ้างค่ะ ท่านหลวงวิสารรุณกรนะคะ ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ราหูเป็นแปดเสียแข้งขา อย่ายาตราให้เกรงกลัว ในเรื่องของราหูเป็นแปดนั้น ก็หมายถึงว่าหลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไปนะคะ พระราหูจะเดินจรยกย้ายเข้าเรือนมรณะ ถือว่าเป็นเรือนที่แปดของดวงชะตาของท่านค่ะ โดยที่ท่านหลวงวิสารดรุณกรได้กล่าวเอาไว้ว่าเสียแข้งขานั้นก็หมายถึงว่าบุตรบริวารหรือว่าลูกน้องที่รู้ใจของท่าน ซึ่งเปรียบเสมือนมือซ้ายมือขวาของท่านนะคะ อาจมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกันค่ะ เช่น เขาอาจจะเดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ หรือว่าเขาถูกส่งตัวไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดน หรือในบางกรณีนะคะ อาจเกิดเหตุผิดใจกัน หรืออาจจะหมายถึงว่ามีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันจนอยู่ร่วมกันไม่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนความหมายที่ว่าอย่ายาตราให้เกรงกลัว ก็หมายถึงว่าเมื่อท่านมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยในระหว่างที่มีการเดินทางเอาไว้บ้างค่ะ หากท่านต้องเดินทางไกลไปยังสถานที่ที่มันห่างไกล หรือว่าท่านไม่เคยคุ้นเคยกับสถานที่นั้นมาก่อน ก็ขอให้ท่านมีสติระมัดระวังรอบคอบให้มากๆ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะคะ ตามคำของครูโบราณเนี่ยท่านก็บอกว่าอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเองนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการงานอันเกี่ยวข้องกับการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเข้าส่งออก หรือว่าทำงานในต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะเป็นประเภทธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิต ประกันภัย หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าของเก่าของโบราณ หรือธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อ เช่น หมอดู หมอสักอักขระเลขยันต์ คนทรง รวมไปจนถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้เช่าบูชาวัตถุมงคล รวมถึงเครื่องรางของขลังต่างๆนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างเกินความคาดหมายเลยล่ะค่ะ อีกทั้งพระราหูในเรือนมรณะนะคะ ยังมีข้อดีในเรื่องของของเก่าของโบราณ รวมไปจนถึงพวกมรดกพินัยกรรม และผลประโยชน์ตอบแทนจากประกันชีวิตหรือว่าประกันภัยอีกด้วยนะคะ พูดง่ายๆก็คือท่านมีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์จากความสูญเสียนั่นเองค่ะ รวมไปจนถึงชาวราศีกันบางกลุ่มนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากทางไกลอีกด้วยละค่ะ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็ให้เสี่ยงโชคในต่างถิ่นต่างแดนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากท่านเดินทางไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัด ก็ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงเลขที่ในระหว่างเดินทางได้เลยนะคะ อีกทั้งราหูในเรือนมรณะนั้น ก็ยังหมายถึงโชคลาภแบบทุกขลาภอีกด้วยค่ะ หากมีเหตุบางประการเกิดขึ้นกับตัวท่านและบุคคลในครอบครัวนะคะ เช่นอาจเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา แล้วก็ท่านมีบัตรคิวในการไปหาคุณหมอเนี่ย ก็สามารถที่จะเสี่ยงเลขจากบัตรคิวนะคะ หรือว่าหากจะต้องมีการแอดมิด มีการนอนที่เตียงคนไข้หรือว่าห้องไหนอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้เลขเตียงคนไข้หรือว่าเลขห้องของตัวท่านและบุคคลในครอบครัวเนี่ย เอามาเสี่ยงโชคได้ค่ะ หรือว่าถ้ากรณีที่ตัวท่านตัวท่านหรือว่าบุคคลที่ท่านรู้จักนะคะ เกิดเหตุการณ์ขับรถเฉี่ยวชน ประสบอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็สามารถนำเอาเลขทะเบียนรถยนต์ดังกล่าวนั้นมาเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคจากทุกขลาภเช่นเดียวกันค่ะ โดยการทำนายดวงนี้นะคะ อาจจะเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมนะคะ เพราะหากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหู อยู่ในเรือนราศีเมษและในเรือนราศีตุล ก็จะถือเป็นช่วงเวลาให้โทษของพระราหูค่ะ และถ้าในดวงชะตาของท่านนั้นมีดาวตั้งรับที่ดีกับพระราหู ท่านก็จะได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับโชคลาภจากพระราหูอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดนะคะ ว่าพระราหูนั้นเดินจรมาให้คุณให้โทษกับดวงชะตาของท่านเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรืออาจจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ในช่วงท้ายเรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่านั้นท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยโอบอุ้มดวงชะตาของเราไว้ค่ะ ช่วงไหนที่ดวงชะตาของเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยโอบอุ้มดวงชะตาของเรา ไม่ให้ดวงเราตกมากเกินไปค่ะ และถ้าดวงไหนช่วงไหนที่ดวงชะตาของเราดีเนี่ย บุญก็จะเป็นตัวคอยโอบอุ้มดวงชะตาของเรา ให้ดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ โดยการทำบุญนั้นนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนานะคะ ล้วนดีทั้งสิ้นเลย โดยอาจารย์กบก็มีทริคแนะนำชาวราศีกันย์ดังนี้นะคะ ชาวราศีกันย์นั้นถือเป็นคนธาตุดินนะคะ หากท่านต้องการเสริมดวงชะตา อาจารย์กบก็ขอแนะนำให้กราบไหว้ขอพรจากพระแม่ธรณี และจากพระปางมารวิชัยค่ะ ซึ่งพระปางมารวิชัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศไทย ก็คือพระพุทธชินราชนั่นเองค่ะ ก็แนะนำให้ไปกราบไหว้อธิษฐานขอพรในสิ่งที่ปรารถนากันนะคะ ทีนี้มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระแม่ธรณีมาฝากกันค่ะ ในสมัยพุทธกาลนั้นน่ะ ในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ จนใกล้ๆที่จะสำเร็จโพธิญาณนั้น ก็เกิดมีพญามารจำนวนมากเข้ามาต่อต้าน ไม่ให้พระองค์ปฏิบัติจนสำเร็จโพธิญาณได้ ซึ่งก็เกินกำลังที่พระองค์จะต่อสู้ได้ไหวนะคะ พระองค์ในขณะที่นั่งสมาธิอยู่นั้นก็ยื่นพระหัตถ์ข้างขวาเนี่ยไปแตะที่พื้นธรณี แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระแม่ธรณีว่าทุกครั้งที่พระองค์ได้บำเพ็ญเพียรเนี่ย พระองค์ก็ได้กรวดน้ำให้กับพระแม่ธรณี ได้เป็นพยานถึงบุญที่พระองค์ได้ทรงกระทำก็ขอให้พระแม่ธรณีนั้นเสด็จมาช่วยท่าน มาเป็นพยานในการ ในการที่ต่อสู้กับพญามารต่างๆเหล่านั้นให้ที พระแม่ธรณีก็ได้รับรู้ในคำขอนั้นนะคะ จึงเสด็จขึ้นมาเป็นพยานให้ แล้วก็ได้ปราบมารทั้งหมดด้วยการบีบมวยผมออกมาเป็นน้ำ ให้เอ่อท่วมกับเหล่าพญามารเหล่านั้นจนพ่ายแพ้ไป จากนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้บำเพ็ญเพียรต่อจนสำเร็จโพธิญาณนะคะสำเร็จเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุดค่ะ จึงมีตำนานกล่าวขานกันว่า เมื่อใดที่ชีวิตเรามีอุปสรรคขวากหนาม เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุกราน จนเรานั้นต่อต้านไม่ไหว ก็ให้ไปกราบขอพรจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ หรือว่าจะไปกราบขอพรจากพระพุทธรูปปางมารวิชัยก็ได้นะคะ ซึ่งพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั้น ก็หมายถึงเป็นพระพุทธรูปจำลองขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงนำพระหัตถ์ข้างขวาของท่าน แตะไปที่พื้นธรณีนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์นั้น มีบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่าน ให้โชคดีมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะคะ อะไรที่อาจารย์กบทายดีขอให้ดีทุกเรื่องเลย อะไรที่อาจารย์กบทายไม่ดีนั้นก็ขอไม่ให้เกิดเลยแม้แต่เรื่องเดียวนะคะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ